กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลับมาแล้วนะนะคะหลังจากที่เจ้าของไปเกาหลีมานะคะเอลีนาเอสไฟเบอร์คุณผู้ชมนะคะเอลีนาเอสไฟเบอร์นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่ต้องยอมรับเลยนะคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นสารสกัดนะคะจากพืชผักผลไม้เนี่ยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าสามสิบชนิดนะคะ
ครับ เออ ครับ
พี่เต๋าจะเล่าแบบรวบรัดตัดตอนแล้วกันเนาะเขาบอกว่าองุ่นเนี่ยคุณเห็นไหมที่กล่องข้างกล่องเนี่ยองุ่นที่เขาใส่เนี่ย
อืม ครับ
ทำไมเขาต้องใช้สีเขียวเพราะว่าเขาใช้องุ่นนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลี
อืม
รสชาติมันจะหวานหอมอร่อยนะคะแต่ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็แคลอรี่นี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะช่วยทำให้ผิวสวยด้วย
ครับ
นอกจากจะทำให้เรารูปร่างดีนะฮะขับถ่ายดีแล้วเนี่ยจะทำให้เราผิวสวยมีออร่าด้วยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็น้องๆผู้ชายผู้หญิงที่มีปัญหาสิวเพราะท้องผูกนะฮะไอสิวเนี่ยทำให้ท้องผูกนะปัญหาท้องผูกทำให้เกิดสิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อขับถ่ายได้ปกติเนี่ยไอปัญหาสิวต่างๆเนี่ยมันจะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและตัวเขาเรียกว่าเอลิน่าเอสไฟเบอร์ตัวนี้มันจะไปดักจับพวกไขมัน
อืม อ่า อืม
ดักจับน้ำตาลไม่ให้ซึมเข้าสู่ร่างกายนั่นก็คือขจัดความอ้วนไปเลยและก็มีพรีไบโอติก เอฟ โอ เอส นะคุณผู้ชมนะช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราโดยเฉพาะลำไส้ให้ขับถ่ายอย่างปกติใครที่มีปัญหาท้องผูกหรือใครที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยนะฮะบางคนออกกำลังกายอย่างพี่เต๋าออกมาสองเดือนแล้วลงแค่โลเดียว
ครับ
กูหมดกำลังใจค่ะ
เออ
มันต้องมีตัวช่วยมันต้องมีตัวช่วยนี่ก็คือเอลิน่าเอสไฟเบอร์คุณทานก่อนนอนก็ได้หรือคุณจะทานก่อนอาหารเช้าก็ได้เลยนะฮะรสชาติอร่อยมาก
อืม ครับ
รสชาติหวานอร่อยแต่เป็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะวันนี้โปรโมชั่นกล่องนึงเนี่ย โอ้โห
ลดเลย
หลักร้อยอะ
อ่ะจริงๆนะเพราะว่ากล่องหนึ่งเนี่ยปกติหกร้อยเก้าสิบบาทเราไม่ขายนะเจ้าของคุณเมลบอกว่าลดเลยถ้ามารายการนี้กลับมาแล้วก็ต้องลดอีกนะฮะหนึ่งกล่องจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อเอลิน่าไฟเบอร์จำนวนสี่กล่องครับราคาพิเศษเพียง
เขาไม่ขาย อืม
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับและแถมแก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีกหนึ่งแก้วด้วยนะครับใครสนใจนะฮะโทรได้เลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ ศูนย์เก้าสาม
อ่า
สองเก้าหนึ่ง ห้าห้าสี่เก้า หรือว่าที่ ไลน์ แอด เอลิน่าได้เลยครับใครอยากจะสั่งซื้อติดต่อรายละเอียดหรืออยากจะเป็นตัวแทนนะครับบอกได้เลยว่าติดต่อไปที่เพจ Facebook ได้เช่นเดียวกันขึ้นด้านล่างแล้วอย่ารอช้าครับเพจ Facebook เอลิน่าเอสไฟเบอร์เพจบริษัทนั่นเองนะครับเจ้าของคือคุณเมลนะครับผู้บริหารเอลิน่าชอยแล้วก็นี่เลยนะฮะ
อ่า เจ้าของเลย
เจ้าของเลย
เจ้าของแล้วเป็นคนนำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้และเป็นคนเป็นคนที่คิดสูตรเองตัวจริงตัวนิดเดียวนะ
อืม จริง ครับ
ตัวนิดเดียวแล้วถามว่าทำไมตัวเล็กจังเขาบอกเขาทานเขาต้องลองทานเอลีน่าก่อนเพราะเขานำเข้ามาจากเกาหลี
อืม อืม ครับ
สารสกัดต้องนำเข้ามาจากเกาหลีแล้วก็ผ่านอย.ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเมลเนี่ยจะเป็นคนที่กินก่อนเรา แล้วก็พี่เต๋าบอกว่าห้ามขายแพงนะ ขายแพงเศรษฐกิจอย่างนี้ขายไม่ได้คุณเมย์บอกได้ค่ะ เขาขายแค่สามร้อยเก้าสิบ
อืม
ถูกมากคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ผลที่มันเห็นเนี่ย มันเห็นตั้งแต่ซองแรกแล้ว ก็ถามอีโอมดู
อืม ครับ
อีโอมกินซองแรกก็รู้เรื่องเลย
อ่า
ซองแรกคุณผู้ชมคือเออของเขาของจริงบางอัน บางยี่ห้อกินไปฝืดคอฝาดคอไม่อร่อย
ครับ
ซองห้าซองสิบซองมันยังไม่รู้เรื่องเลยแต่อันนี้อร่อยหวานนะฮะเหมือนน้ำผลไม้
อ่า เห็นผล
แต่แล้วก็เห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลย คุณกินไปซองแรกปั๊บตอนหกชั่วโมงปั๊บคุณก็รู้แล้วว่าอืมเห็นผลจริงๆนะฮะขนาดแม่ลีน่าไม่เคยชมยังบอกอร่อยมากเลยนะฮะ
ครับ อ่า
อ่ะย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า นะครับ เอลีน่าเอฟไฟเบอร์นั่นเองครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
สรุปแล้วนางเอกคนไหนล้วงของ
นางเอกที่ไหนล่ะ
นาง อ่ะไม่ใช่นางเอกเหรอ
นี่อ่านว่าอะไร
อ่ะก็เขาเขียนมาอย่างนี้
กูไม่ได้เขียนว่านางเอก
อ่ะเปลี่ยนใหม่
นี่มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
ดาราสาว
เออ
อ่ะแล้วก็ดูนี่ไงหัวข้อตามสคริปต์ไง เออเราก็ต้องตั้งไว้ก่อนเผื่อจะเป็นนางเอกบ้างหรืออาจจะเป็นดาราก็ได้
ดารากับนางเอกคุณคนละโลกกันอีโยมเอาให้แน่
อ่ะเราให้รวมๆไงจะได้เป็นคำ
มันรวมไม่ได้นางเอกมันมีไม่กี่คน ดารามีทุกคน
อ่ะเปลี่ยนเป็นดาราสาวก็ได้อ่ะดาราสาวอักษรย่อมอมานะครับรับตกใจกับเหตุการณ์ล้วงงูพระเอกหนุ่มกลางกองยอมรับว่างูของพระเอกคนนั้นเนี่ยสู้มือมากเพราะงูใหญ่มาก
เออ อืม
สรุปแล้วดาราสาวอักษรย่อมอมาเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้เพจจับปุ๊มานำเสนอปุ๊บเราก็เอ้ยใครอะไรยังไงอะไรยังไง
อืม
เออผลท้ายวันนี้อยู่ดีๆปุ๊บมีอักษรย่อมาเลย
อืม
เป็นดาราสาว
ก็โทรไปถามเขา
ถามใครถามดาราสาวอ่ะ
คนเขียนนั่นแหละ
อ๋อนึกว่าถามดาราสาวตกใจหมด
เขาก็บอกว่าจับมันจริง
เหรอ
เออ แล้วก็จับพระเอกด้วย
อืม
พระเอกคนนี้หล่อมาก
อืม
เป็นพระเอกไม่พูดช่องแล้วกันไม่เอา
อืม
แล้วก็ล้วงล้วงพอเสร็จปั๊บเนี่ยมันมันพังงาดสู้มือ
อืม
มันก็เป็นแบบว่าเป็นฉากที่จะต้อง fitting กันก่อน
อืม
เขาก็บอกว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่ต้องล้วงเข้าไปเนี่ย
เออ
ในกระเป๋ากางเกง
ครับ
แล้วพอล้วงไปเสร็จปั๊บเนี่ย ไอ้พอนิ้วมือหรือมือหรือปลายนิ้วไปโดน
อืม
ทีนี้มันแข็ง
อืม
มันแข็งมันสู้มือ
เออ
มันก็พลาดขึ้นมา
เออ
พอมันพลาดขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ย ไอ้คนนี้น้องคนนี้มันก็ตกใจเออ
เออ
มันตกใจที่มันพอมันพลาดขึ้นมาเนี่ยมันก็มันก็พลาดฟูเต็มมือไง
เออ
มันก็ตกใจ
เออ
เออ มันก็ไม่นึกว่าน้องมันจะมีอารมณ์พระเอกคนนี้มันจะมีอารมณ์ขนาดนี้ไง
ครับ
เออ นั่นแหละ
ไปโดนมันก็ต้องตื่นเป็นธรรมดาปะ
ไม่นะ ไม่ใช่ทุกคน
เออเหรอ
เออ ถ้าผู้หญิงมาโดนพี่พี่ก็ไม่ตื่นนะ
ไม่ใช่ก็น้องเขาเป็นผู้ชาย
พี่ก็แบบว่าไอ้ออกไปเดี๋ยวนี้นะอย่ามาโดนกีฉัน
แล้วก็นั่นน้องเขาเป็นผู้ชายไงแล้วผู้หญิงมาโดนมันก็ต้องเป็นธรรมดาบ้างที่จะต้องลุกผงาดง้ำคำโลกบ้าง
อืม อืม อืมอื ม นั่นแหละนะคะ ในเหตุการณ์ประเภทนี้มันมีเยอะเกิดขึ้นกับพวกพระเอกอะเยอะ
เออ เออ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปะ
มันก็มี มันก็ไม่เป็นเรื่องผิดมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
โอ้
มันก็มีพระเอกอีกคนหนึ่ง น้อยสี
เอาแล้ว
ก็นั่นแหละเคยเล่าเคยเล่าให้ฟังแล้วไงว่าตอนเช้าไปถ่ายละครอ่ะ
เอาแล้ว เออ
ต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าถึงจะได้ถ่ายอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมันพังอาดขึ้นมาจนมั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 นใส่กางเกงก็ลำบาก
เออ
มันจะเปลี่ยนชุดพวก costume มันรู้ดี
เออ
costume อ่ะเพราะพี่เต๋าลูกสาวเป็น costume เยอะ
อืม
costume ก็จะมาเล่าให้ฟัง
อืม
เออแต่ไอ้พวกที่มันใหญ่ๆยักษ์ยักษ์มันจะเป็นพระเอกหน้าตาหล่อหมดเลยนะ
อืม
พระเอกหล่อนะเบอร์ระดับต้นๆหมดเลยนะที่มันพังอาดเนี่ย
อืม อืม
แต่ไอ้พวกที่แบบขี้โม้อย่างนั้นอย่างนี้เก้านิ้วนู่นนี่นั่นโอ้ยหนอน
ไม่ได้เรื่องสักคน
หนอนหนูกูจะบอกให้
เออ
โอ้ยไม่อยากจะพูดอืม
เออ อืม
นั่นแหละอีพวกที่ไม่ค่อยโม้อะจำไว้เลยฉันบอกเลยสี่คนหามสามคนโอบ
เออ เอามือโอบ
อืม แล้วดูอีแก่นนะตอนเช้านะ
อา ทำไมอะ
ใครเหรอ
เออ เออ
อยากเหรออืมบอกอีแก่นเอ้ยมึงก็ต้องไปทำกองละคร
เออ อืม
ถ้ามึงทำกองละครเนี่ยมึงก็จะรู้ว่าใครใหญ่จริงใครอะไรจริง
ใครพูดจริงพูดเท็จ
ใครใหญ่จริงไม่ใหญ่จริงแล้วมึงทำกองนักข่าวเนี่ย
เออเออ เออ
มึงจะไปดูทำไมนักข่าวส่วนใหญ่ก็มีแต่ผู้หญิงมึงก็ไม่เห็นอะไร
อืม อืม
ดูไปก็เสียสุขภาพจิต
เอออ่ะ
อืมมึงก็ต้องไปทำกองละคร
เออ
เพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องมีฝ่ายคอสตูมไง
อืม
อืมพวกนี้มันก็ต้องจับนู่นนี่นั่นถอดกางกงกางเกง
ครับ
จัดระบงระเบียบให้มันเรียบร้อย
จัดระเบียบหมายถึงจัดระเบียบกางเกง
จัดไข่ไงไม่ให้มันตกลูกตกเปอีนี่เวลามันเข้ากงเข้ากอง
ก็ผู้ชายมันก็เป็นปกติป่ะแม่ผู้ชายอ่ะ
costume มันก็ต้องช่วยดูด้วยไงเออมันก็ต้องจัดจัด
เอาดาราไม่ได้จับเองเหรอ
บางทีมันไม่รู้ไงบางทีมันอยู่ในฉากมันไม่รู้ไงลูกบางคนน่ะพี่เต๋าเคยสัมภาษณ์ไอ้ผู้ประกาศคนหนึ่งหน้าตาหล่อมากนั่งไปนั่งมาพอก้มไปดูเอาลูกตกเป
เงี้ย อืม
ลูกตกลูกตกเปลูกขนาดเนี้ย
ผู้ประกาศด้วย เออ
ฉันก็อุ้ยโอ้ยหล่อด้วยโอ้ยลูกตกเปด้วยโอ้ยตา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 ยเออเห็นแล้วหิว
เออเออเออ เออ
หน้าตาหล่อด้วยสเปคด้วยลูกตกเปเป็นลูกเลยโอ้โห
ใครวะน่ะเออ
มันก็เป็นบุญตาของกระเทย
<laughs> เห็นแล้วก็เงียบๆไว้ได้แหละ
ก็เงียบอย่าไปโวยวายเหมือนอีตู่
เออ เออ
อีตู่ลูกสาวกู
เออ
เปรต
เออ
มึงจะแหกปากทำหอเลยเหรออืมทำอย่างกับคนไม่เคยเจอ
เออ อืม
มีผัวตั้งแต่สิบสองอืม
อืมโอ้โห รุนแรงมากนะฮะ อ่ะ ส่วนเรื่องของดาราสาวอักษรย่อมอม้าจะเป็นใครก็อ่ะกว้างๆรวมๆไป เพราะว่าเห็นคุณแม่โพสต์นะหน้า ไอ จี เมื่อเช้านี้นะครับ
แต่ก็พวกนี้เขาเขาก็ตกใจแหละเพราะมันผงาดฟูฟูคามือเขาไงฟูคามือ
อืม อืม
แสดงว่าน้องเขาชอบกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม
อืม
เต็มในปากแต่ไม่เต็มในมือ
อ๋อ
ฉันเคยเจอใครวะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้ในทวิตเตอร์นะมันชอบไปแอบถ่ายผู้ชายหล่อๆในรถไฟฟ้านะถ่ายเป้าเนาะ
อืม
แล้วมันก็เอามาแล้วบางคนก็นั่งก็ฟู
อืม
บางคนก็พวกวัยรุ่นนะมันจะฟูเก่งพวกเนี้ย ฟูเดินฟูแล้วก็เธอก็ถ่ายกันเอามาลงทำให้จิตใจแม่ในหวั่นไหว
โรคจิต
อืมโรคจิตที่อะไรล่ะ
โอ้ย
ของพวกนี้แล้วแหมถ้ามึงแหมกูยอมรับความจริงว่ากูเป็นอะไรกูเป็นโรคจิตเหรอแล้วคนเป็นตุ๊ดอย่างมึงไม่ยอมรับความจริงกูก็วิปริตแล้วล่ะ
ไม่ไปแอบถ่ายของไงมันไม่ดีไม่ใช่หมายถึงว่า
แล้วก็ดูไงดูดูไปเถอะมึงอย่าเรื่องเยอะ
ไม่ใช่ ไม่หมายถึงไม่ได้ว่าแม่ว่าแม่เป็นคนดูไม่ถึงไปแอบถ่ายเขาได้ยังไง
เอาคนเราเขาก็เผื่อแผ่เนาะบางคนใส่กางเกงบอลแล้วไม่ได้ใส่กางเกงในอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
สมัยก่อนอีโอมเคยเล่าให้ฟัง
ว้า
ตอนอยู่สุพรรณก็ไปดูไปไปเตะฟุตบอลแต่ไม่เคยเตะนะไปนั่งริมสนามไปดูผู้ชายใส่ไอ้รองเทา
เออ เออเล่าอีกแล้ว เอ้อ
ลูกตกเปกันเต็มเลยอีโอมนั่งหัวใจไหวหวั่น
เออหัวใจไว้วันเพราะอากาศมันร้อน
เปล่ามึงได้เห็นลูกตกเป
<laughs> ไม่เคยเลย
เรียกอีโอมหยุดเถอะอะต่อ
อ่ะไปดูนี่ดีกว่าครับทิดไพรวัลย์ด่าเดือดกลางไลฟ์นะฮะบอกด่าใครก็ไม่รู้ว่าอีหน้าหนังพลาสติกนะฮะ
อุ้ย ด่าใครอ่ะ
เออหลังๆคงเห็นทิดไพรวัลย์ออกมาไลฟ์สดแสดงความน่ารักตะมุตะมิกับมินยงครับน้องชายกู้คู่ใจนะฮะไม่ใช่กู้ใจคู่ใจอยู่บ่อยๆจนทำให้หลายคนเนี่ยนะฮะงงว่าเออเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนะจนมีแฟนคลับบางรายก็เกิดความไม่พอใจแล้วก็เปลี่ยนจากที่เคยเป็น
อืม
เอฟ ตี ก็มาเป็น เอฟ ตี แล้วตอนนี้นะฮะล่าสุดก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ไปบอกว่าทิดเนี่ยหน้าคล้ายคลึงกับเต่ามากเลยทำให้ทิดเนี่ยปรี๊ดแตกโมโหแล้วสิคุณนะฮะจนต้องตอบกลับแบบนี้อยากรู้ไหมตอบกลับแบบไหนก็ไปฟังคลิปสิจ้ารออะไรล่ะจ๊ะ
ว่า
ฉีดอะไรเข้าไปของปลอมทั้งนั้น <laughs> ปลอมทั้งตัวปลอมทั้งใจสภาพมีมีมีหน้ามาว่าคนอื่น <laughs> ฉันหน้าเหมือนเต่าแต่ฉันหน้าดั้งเดิมพ่อแม่ฉันให้มานะฮะอีโบที่บูลลี่ฉันส่องกระจกปลอมทั้งหน้าสภาพ อีหน้าหนังพลาสติก <laughs> กินมินยงกินครับ หน้าปลอมไม่เท่าไหร่ใจปลอมอีกมึง
อืม
บูลลี่ไม่ไม่เป็นไรบูลลี่ไปเลยฉันเห็นฉันบล็อก
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ตอนนี้ในจ๊อกจ๊อกคือคนถล่มทลายมากนะฮะ
อืม ค่ะ
ในการได้รับความนิยมในคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วจ๊อกจ๊อกเองก็เอาไปลงด้วยนะครับก็เลยหยิบมาฝากกันนะฮะก็
อืม
มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าโอ้คุณพี่ที่น่าคล้ายคลึงกับเต่ามากเลยค่ะพี่นะฮะคุณพี่ก็เลยตอบกลับไปแบบนั้นเลยนะฮะอืมไม่เห็นเหมือนเลยเนาะเต่าอ่ะ
อืมนะคะ
ไม่เห็นเหมือนเลย
โอ้กูพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวกูต้องไปทำพิธีกรคู่กับเขา
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอราย่การอะไรอ่ะ
ใช เร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้เลยเหรออ่ะไม่ใช่พระมหาสมปองเหรอ
เออ เขาก็มาด้วยท่านมาด้วย
อื
เออมาด้วย
มเลิศ
ทำไมเหรอฉันผิดเหรือที่ฉันจะไปทำรายการคู่กับ
ไม่ใช่
อดีตพระสงฆ์องค์เจ้าน่ะ
ไม่ไม่ได้แค่ถามว่ารายการอะไรเนี่ย
ฉันดูเป็นหญิงบาปมากนักเหรอ
แม่ไม่ได้เป็นหญิงแบบหรอกแม่เป็นสูงส่งเลยเพราะแม่เป็นผู้หญิงคนเดียว
ไม่ต้องมาสูงสูงไม่ต้องมาสูงส่งกับกู
แม่เป็นผู้หญิงคนเดียวไง
อืมวันนี้กูต้องไปอีกเนี่ยไป
เออ
fitting เนี่ย
นี่ที่ไปเปิดรูปปงรูปโป้ให้เขาดูนะ
ไม่ได้ดูไม่ได้บ้าเหรอโอม
เออ
อุบาท
เออ
ทำพฤติกรรมอย่างนี้กับแม่ตลอดเวลาชอบเปิดรูปผู้ชายแก้ผ้าให้แม่ดูแล้วบอกว่าตัวเองเป็นเกย์ลับมา
ไข่ไหมล่ะ
มึงนั่นแหละเออ
เออ
นั่นแหละนะคะ
อ่ะพักเบรกกันดีกว่าขอบคุณเอลีน่าหน่อยเร็ว
อ่ะคุณผู้ชม ฝากด้วยนะคะเอลีนาเอสไฟเบอร์นะเจ้าของก็ชื่อคุณเมลนะคะรัชยาภานะคะเป็นผู้บริหารเอลีนาชอยเอารูปคุณเมลขึ้นหน่อยนะลูก
ครับ อ่าตัวเล็กสวยเลย
อ่าผู้บริหารเอลีนาชอยนะคะเป็นคนคัดสรรมาเลยนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้อร่อยนะฮะอร่อยจนคุณคุณจะต้องลืมไปว่ามันเอ้ยตกลงมันลดมันลดความอ้วนหรือว่า <laughs> มันเป็นอาหารเพื่อกินเพื่อกินเพื่ออร่อยหรือว่าเป็นอาหารลดความอ้วนแต่จริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลน้ำหนักนะคุณผู้ชมนะฮะ
กินเพื่ออร่อย เออ ครับ
หมดปัญหาเรื่องน้ำหนักหมดปัญหาเรื่องถ่ายยากนะฮะลำไส้เป็นสงเป็นสิวนี่ก็จะหมดไปด้วยเพราะมันได้ขับถ่ายออกไปมันได้ระบายออกไปนะฮะใส่ผักผลไม้องุ่นนี่นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิกนะฮะกว่าสามสิบชนิดเลยดักจับไขมันน้ำตาลนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มีอ่าพรีไบโอติก เอฟ โอ เอส นะฮะจุลินทรีย์ที่จะไปปรับสมดุลให้กับลำไส้ของคุณดูดูพี่เต๋ากินหมดเกลี้ยงเลย
เออกินทุกวัน
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ากินทุกวันน่ะ มันน้ำหนักมันหน้าท้องมันหายไปหายไปหายไปเนี่ยน้ำหนักเขาบอกว่าเขาบอกลดลงภายในห้ากิโลไอ้ลดลงห้ากิโลภายในหนึ่งเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนคุณกินทุกวันเนี่ยยังไงก็ลง
ครับ
นะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาคัดสรรมาจากประเทศเกาหลีมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะโดยผู้บริหารคนเก่งน้องเมลนะฮะรัชยาภาผู้บริหารเอลีนาชอยนั่นเองวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นไม่ต้องตกใจราคาหลักร้อยอืม
อ่าราคาหลักร้อยหนึ่งกล่องปกติหกร้อยเก้าสิบไม่ขายนะครับเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะฮะหรือคุณผู้ชมอยากจะได้นะครับเป็นเซตเลยซื้อ เอเลน่าเอสไฟเบอร์จำนวนสี่กล่องครับราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทและแถมแก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีกหนึ่งแก้วกับโปรนี้ด้วยนะครับใครสนใจรีบเลยครับเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วรีบแคปรีบโทรได้เลยนะจ๊ะศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้าและแอดที่เอลีน่าสแกน คิว อาร์ Code หรือพิมพ์ไลน์แอดได้เลยนะครับรวมถึงใครอยากตัดเป็นตัวแทนอยากจะสั่งซื้ออยากติดต่อรายละเอียดต่างๆไปที่เพจ
ใช่ ใช่
Facebook ของเขานะครับที่ เอลีน่าเอสไฟเบอร์เพจบริษัทพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวฉันจะบอกให้ไอ้น้องเมลเนี่ยซื้อเอลีน่าเนี่ย พันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
ครับ
แล้วจับฉลากแจกทองบาทหนึ่ง
เออเอาดีกว่าเพื่อรายการเรานะฮะ
เออ ใช่ค่ะ
แจกทองไปเลยนะ
ไม่ยางยางอีนี่มึงแจกไปคนเดียวเถอะเดี๋ยวฉันจะบอกเขาเออนะคะ
อย่าง <laughs> อุ้ย เออ ในอนาคตไง
ใช่นะคะใครซื้อเยอะๆเนี่ยนะคะแล้วก็เก็บกล่องเอาไว้แล้วเราจะบอกว่าเนี่ยโอกาสหน้าเราจะมีการแจกทองแจกทองนะคะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราพักเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ
อุ้ยแจกทอง ครับ